ลูกดิ้นบ่อยแบบนี้ คุณแม่จะได้นอนไหมนะ ทำไมลูกชอบดิ้นในท้องตอนกลางคืน มาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้มีเงินในบัญชีเป็นหมื่นล้านพันล้านเลยค่ะ ลูกน้อยในครรภ์มักตื่นมาร่าเริงในตอนกลางคืนแบบนี้ เกรงว่าคุณแม่อาจจะนอนหลับยากขึ้นนะคะ เพราะสาเหตุอะไรลูกชอบดิ้นตอนกลางคืน มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เพราะคุณแม่เคลื่อนไหวน้อย จากการศึกษาของสมาคมคุณแม่ตั้งครรภ์ประเทศสหรัฐอเมริกาชี้ว่า ทารกจะดิ้นในครรภ์ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้งต่อวันเลยค่ะ แต่ด้วยสาเหตุทำไมทารกดิ้นในตอนกลางคืนมากกว่ากลางวัน เพราะในช่วงกลางวันคุณแม่มีการเคลื่อนไหวร่างกายมากกว่าในตอนกลางคืนค่ะ เนื่องด้วยต้องทำงานและกิจวัตรประจำวันต่างๆ ซึ่งเป็นช่วงที่ทารกชอบนอนหลับพักผ่อนค่ะ พอตกตอนกลางคืน ร่างกายคุณแม่ได้เวลาพักผ่อนและเคลื่อนไหวน้อย จะเป็นช่วงที่ทารกในครรภ์ตื่นค่ะ และออกมาเคลื่อนไหวร่างกาย ยืดเส้นกล้ามเนื้อต่างๆ อย่างที่คุณแม่รู้สึกนั่นเองค่ะ สอง เพราะทารกมีขนาดตัวที่ใหญ่มากขึ้น ลูกเริ่มตัวใหญ่ซะแล้วสิ จากการวิจัยชี้ว่า ทารกเริ่มดิ้นในครรภ์ช่วง สิบสองถึงยี่สิบ สัปดาห์ค่ะ โดยจะดิ้น สองร้อย ครั้งต่อ สิบสอง ชั่วโมง เมื่ออายุครรภ์เพิ่มมากขึ้นจนถึง สามสิบสอง สัปดาห์ ก็จะดิ้นมากขึ้นค่ะ ซึ่งมีความถี่ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งต่อ สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากทารกมีขนาดตัวที่ใหญ่ ทำให้คุณแม่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวมากขึ้น สำหรับคุณแม่อายุครรภ์มาก หรือช่วงที่ใกล้คลอด ทารกก็จะยิ่งดิ้นหนักมากขึ้นค่ะในช่วงตอนกลางคืน เพราะมีขนาดตัวใหญ่และแข็งแรงขึ้น พร้อมที่จะออกมาดูโลกข้างนอกครรภ์ค่ะ จึงเป็นสาเหตุให้ในช่วงนี้ คุณแม่ไม่เป็นอันนอนหลับกันเลยทีเดียวค่ะ สาม เพราะเลือดของแม่ลงมาหล่อเลี้ยงลูก กลางวันเป็นช่วงที่คุณแม่ทำงานกันใช่ไหมคะ ซึ่งในช่วงนั้นคุณแม่จะใช้พลังงานจากร่างกายสูงค่ะ จึงทำให้เลือดในร่างกายนำมาใช้ในปริมาณที่มาก พอตกตอนกลางคืนเป็นช่วงที่คุณแม่พักผ่อน จึงเป็นช่วงที่เลือดได้ไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกแทนค่ะ เมื่อลูกได้รับเลือดในปริมาณที่มากขึ้น นั้นแสดงว่าลูกได้รับออกซิเจนมากขึ้นค่ะ และทำให้ร่างกายของทารกเกิดการตื่นตัวและดิ้นในช่วงตอนกลางคืนมากกว่าตอนกลางวันนั่นเองค่ะ
Wow.
และนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแม่รู้สึกเพลีย นอนไม่หลับในช่วงตอนกลางคืน เพราะลูกดิ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการนอนของคุณแม่ ก็ต้องเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันกันนิดนึงค่ะ เช่น ลดการนอนตอนกลางวัน เพื่อให้นอนหลับง่ายในตอนกลางคืนมากขึ้น หรือไม่ควรดื่มน้ำก่อนนอน เพื่อการนอนหลับที่ต่อเนื่องตลอดคืนค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี เพื่อลูกในครรภ์นะคะ การได้อุ้มท้องลูกทำให้เราได้ค้นพบสิ่งลึกลับที่ซ่อนอยู่ในชีวิต
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย